หัวเชื้อปลานิลทองอะมิโนพาวเวอร์ หัวเชื้อปลานิลทองอะมิโนพาวเวอร์ใส่ได้กับพืชทุกชนิดบ่ว่าสิเป็นพืชไร่นาข้าวไม้ผลทุกชนิด โดยใช้หัวเชื้อปลานิลทองอะมิโนพาวเวอร์ผสมน้ำร่วมกับฮอร์โมน ปุ๋ยน้ำ ยาฆ่าแมลง หรือใส่เดียวๆ ใส่ดังที่ทางใบและทางดิน ทั้งระบบน้ำหยด ระบบสปริงเกอร์ หัวเชื้อปลานิลทองอะมิโนพาวเวอร์ช่วยเร่งการเจริญเติบโต ใบเขียว ใบใหญ่ใบหนา ต้นบ่โทรม หน้าเข่า เข่าแตกกอดี เข่าบ่ล่ม ฮวงใหญ่เม็ดเต็ม น้ำหนักดี ทุเรียน ลำไย ต้นบ่โทรม ติดลูกดก ขัวเหนียวบ่ทิ้งลูก มันสำปะหลัง หัวใหญ่ เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ข้าวโพด ฝักใหญ่ เม็ดบ่ลีบ น้ำหนักดี พี่น้องชาวไร่ชาวสวน หาซื้อหัวเชื้อปลานิลทองอะมิโนพาวเวอร์ ตามร้านขายปุ๋ยทั่วๆไป หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง